สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ลุงจะพาทุกคนนะคะ มาทำขนมปังไร้แป้งนะคะ เป็นสูตรนุ่มนะคะ สูตรนี้สูตรเดิมที่เคยทำเลยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ จะใช้เครื่องทำขนมปังนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เราจะใช้ยีสต์นะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปในน้ำอุ่น 1 ถ้วยตวงนะคะ ตามด้วยสารให้ความหวานนะคะ รุ่งใช้อินนูลิน 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วนำไปวางไว้รอให้ยีสต์ขึ้นฟูค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเปิดเครื่องทำขนมปังนะคะ แล้วเราก็จะใส่เมล็ดแฟลกนะคะ 30 กรัมค่ะ ตามด้วยนะคะ วีทกลูเตน เราจะใช้วีทกลูเตน 170 กรัมค่ะ โอ๊ตไฟเบอร์นะคะ โอ๊ตไฟเบอร์ใช้ 60 กรัมค่ะ แป้งอัลมอนด์นะคะ หรืออัลมอนด์ป่นใช้ 50 กรัมค่ะ สารให้ความหวานนะคะ รุ่งใช้อิริทริทอลนะคะ ใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใส่ส่วนผสมของแห้งลงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ ตามลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ตามด้วยแซนแทนกัมนะคะ ใช้ครึ่งช้อนชานะคะ เมื่อผสมส่วนผสมของแห้งเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเปิดปุ่มการทำงานของเครื่องนะคะ กดปุ่มเปิดเครื่องนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกเมนูของการทำขนมปังนะคะ ลุงจะใช้เมนูที่ 1 นะคะ เมนู soft bread ค่ะ แล้วก็เลือกสีขนมปัง ใช้เป็น dark นะคะ สีเข้มค่ะ แล้วเครื่องนะคะก็จะทำงาน เขาจะเริ่มผสมของแห้งนะคะ เราปล่อยให้เขาผสมของแห้งไปก่อนนะคะ หลังจากที่เราสังเกตว่าเครื่องนะคะ ผสมของแห้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ยีสต์ลงไปค่ะ ยีสต์ตัวนี้ขึ้นฟูแล้วนะคะ เทยีสต์ที่ขึ้นฟูลงไปในเครื่องเลยค่ะ ยีสต์ก็จะไปผสมกับของแห้งนะคะ เครื่องเขาก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่ไข่ไก่นะคะ ตามลงไป 2 ฟองค่ะ เทใส่ลงไปในเครื่องเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ เมื่อเครื่องทำขนมปังนะคะ นวดแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนยตามลงไปนะคะ เป็นเนยละลายประมาณ 30 กรัมนะคะ การใส่เนยนะคะ เราจะใส่หลังจากที่แป้งเราเนี่ยค่ะ เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงจะใส่เนยตามหลังไปนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ รอให้เครื่องนะคะ เขาทำงานของเขาเองไปเรื่อยๆอะค่ะ เขาก็จะนวดแป้ง แล้วก็พักแป้ง แล้วก็จะอบขนมปังในเครื่องเรียบร้อยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลาในเครื่องนะคะ ก็เหลือประมาณ 46 นาทีนะคะ ก็มาแอบดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง หน้าตานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ อีก 38 นาทีนะคะ ขอเปิดดูอีกนิดนึงนะคะ จะสังเกตได้ว่านะคะ ผิวจะเริ่มตึงๆนะคะ จากเมื่อกี้นี้ ตอนนี้นะคะก็ครบเวลาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเปิดดูขนมด้านในนะคะ แล้วก็จะนำโถ ของขนมปังอะค่ะ ออกมาด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขนมปังออกจากโถนะคะ ตรงกลางจะเป็นรูนิดนึงนะคะ เป็นรูจากใบพัดของเครื่องค่ะ แล้วหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นดูเนื้อขนมปังด้านในกันนะคะ หั่นออกมาแล้วนะคะ เนื้อขนมปังออกมาดีมากๆเลยค่ะ มีความนุ่มนะคะ ขนมปังแล้วก็ขนมปังออกมาดีด้วย เดี๋ยวพอเราหั่นไปเรื่อยๆนะคะ ด้านในนะคะ จะเจอตรงด้านล่างของขนมปังอะค่ะ เขาจะเป็นโพรงนิดนึง แล้วก็จะมีใบพัดนะคะ ที่เราใส่ไว้ในเครื่องอะค่ะ ตอนที่ผสมแป้งอะค่ะ จะมีค้างอยู่ในขนมปังนะคะ เราก็นำใบพัดออกนะคะ พอนำใบพัดออกแล้วเราก็จะหั่นขนมปังเหมือนเดิมนะคะ ก็ใช้ได้ ตอนนี้นะคะ ขนมปังนะคะก็เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ เนื้อขนมปังนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ มีความนุ่มนะคะ เหมือนขนมปังจริงๆมากเลยนะคะ แล้วก็รสชาติดีด้วยค่ะ ลุงชิมไปแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นแซนด์วิชโบราณนะคะ ที่ทำเอาไว้นะคะ โดยใช้ขนมปังจากที่ ทำเอาไว้นะคะ แบ่งมาทำเป็นแซนด์วิชค่ะ เก็บเอาไว้ทานกับกาแฟร้อนๆนะคะ อร่อยเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ